สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ วันอาทิตย์ตอนเช้านะครับ สายๆ ประมาณ 8 โมงนี่แหละครับ
ผลที่ได้ครับมื้อนี้ครับ ก็ได้พอประมาณอยู่ครับ ก็มีแต่ปลาตายนะครับเนาะ บ่ได้ยามมื้อวานนะครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ ปลาค่อก็มีครับ มอง 5 เซนครับ กับมอง 3 เซนครับ ได้แต่ปูครับพี่น้อง ปูหลายคัก
เอ้า ปลาอีหยังนี่ครู
บ่แม่นปลาอันนี้หยังก่อน แล้วก็แวะมาเอาหมากฮุ่งครับพี่น้อง ต้นสูงสูงครับพี่น้อง ต้องใช้ไม้ซาวนะครับ มัดใส่กะต่านะครับ แล้วก็ซัวเอานะครับ คันบ่นั้นเพิ่นสิแตกนะครับเนาะ ตกลงมาแตกเลยสิบ่ได้กินนะครับ มีทั้งหมากฮุ่งสุกแล้วก็หมากฮุ่งดิบเนาะ หมากฮุ่งเหิมนำพร้อมครับพี่น้องครับ หลายคักหลายแน่ครับพี่น้อง แต่ว่าต้นสูงสูงคักนะครับ ต้องหาไม้ซาวยาวๆ นะครับ คือแหย่ไข่มดแดงนี่แหละครับพี่น้อง ซัวเอา เอายากแหน่จักหน่อยครับ ทุลักทุเล เทิงเหลี่ยมตาครับพี่น้อง เหลี่ยมตาแสงพร้อม แสงตะวันช่วงเช้าๆ กะแยงตาแหน่จักหน่อยเนาะ เหลี่ยม คันซั้นก็บ่ได้กินนะครับ มีต้นเดียวเท่านี้แหละครับ แต่ว่าต้นสูงคัก ถ้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูไทบ้านนอกแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับครูไทบ้านนอก เพื่อสิได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ถึงคลิปบ่ดีแน่นะครับ บ่เป็นตาเบิ่งแน่ก็เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่ ได้แล้วครับ ผลหมากฮุ่งครับ